พ่อแม่เจ็บนะ ถ้าลูกพูดแบบนี้นะครับผม save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นลูกคุณจะได้ไม่เผลอพูดคำพูดเหล่านี้กับพ่อแม่ของคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นพ่อเป็นแม่นะครับแชร์โพสต์นี้ให้ลูกคุณได้รู้นะครับเขาจะได้ไม่พูดคำพูดเหล่านี้กับตัวคุณยังไงล่ะครับคำพูดอันแรกนะครับคือไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตผม ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตหนูคำพูดนี้เหมือนจะบอกว่าความหวังดีของคุณพ่อคุณแม่นั้นเนี่ยไม่มีค่าเลยสำหรับเขานะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับอย่าพูดคำพูดเหล่านี้กับท่านนะครับอย่างที่สองครับทำไมพ่อแม่ไม่รวยเหมือนคนอื่นคำพูดนี้คือมีดนะครับที่กรีดหัวใจคุณพ่อคุณแม่นะครับทั้งที่ท่านนั้นเหนื่อยแทบตายนะครับก็เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับอย่าทำลายท่านด้วยคำพูดแรงๆแบบนี้ครับคำพูดที่3นะครับหนูหรือผมนะครับไม่เคยขอเกิดมากับท่านนะครับผมโอ้โหเจ็บปวดสุดๆเลยนะครับคำพูดนี้คือความสิ้นหวังที่สุดสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะการมีเราคือความสุขและความหมายของชีวิตของตัวคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับความจริงก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ต้องการคำพูดสวยหรูหรือคำพูดเพราะใดๆมากมายเลยนะครับไม่ต้องการเงินทองมากมายจากลูกครับสิ่งที่ท่านต้องการหรืออยากได้มากที่สุดก็คือความกตัญญูและการไม่พูดจาทำร้ายจิตใจท่านนั่นเองครับผมพ่อแม่ไม่ได้เสียใจเพราะเหนื่อยเลี้ยงลูกนะครับแต่ที่เจ็บที่สุดคือเวลาลูกพูดทำร้ายจิตใจท่านต่างหากครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์